บ้านสิบแรด ตำบลหนองผักนาก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ชุมชน จาก สิบ อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นกรณีศึกษาการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชน จุดเริ่มต้นของสถานการณ์ยาเสพติดภายในชุมชนบ้านสิบแรด เริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการแพร่ระบาดในชุมชนโดยทั่วไป มีการสำรวจแล้วพบว่ามีผู้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดที่เป็นผู้เสพจำนวน เก้า ราย จากประชากรทั้งหมดของชุมชนที่มี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ราย นับว่ามีสัดส่วน สามร้อย ต่อ หนึ่ง คน ทั้งนี้ปัญหายาเสพติดได้ทำให้เกิดการลักขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านตามมา เช่น การขโมยพระ การขโมยเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการเกษตร เป็นต้น ทำให้ชาวบ้านตระหนักถึงปัญหายาเสพติดในชุมชน จนนำมาสู่การวางแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน
ยาเสพติดเนี่ยมันก็ระบาดระบาดพอสมควรก็เกิดมีพระหายเครื่องสูบยาหายนะครับเงินหายนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเริ่มหายอะไรที่มันลักเล็กขโมยน้อยนะครับมีคนเข้ามาแจ้งสองวันสามวันมาแจ้งทิ้งสองวันสามวันมาแจ้งทิ้งนะครับเราก็มาตามแก้ปัญหาแล้วจากปัญหาทั้งหมดเนี้ยเราก็เอามาตกผลึกเอามาคุยกันในการทำประชาคมนะครับพอทำประชาคมปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่า เด็กคนไหนติดบ้างและปัญหามันคืออะไรนะครับแล้วเราจะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างไรครับซึ่งเลยนะครับเราไปคุยกับครอบครัวนะครับไปไปคุยกับครอบครัวในนี้คือไปคุยกับพ่อกับแม่เขาให้รู้ก่อนนะครับเพราะว่าโดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับครอบครัวนี้จะไม่รู้เลยว่าลูกตัวเองนะเสพยาหรือเขาเข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับพ่อแม่ก็ตกใจเฮ้ยมันจริงเหรอมันอย่างงู้นอย่างนี้เออเขาก็บอกว่าเอาเนี่ยเรามาคุยกันดีๆแล้วเราก็มาช่วยกันนะครับแล้วเป็นไปได้ไหมถ้าไปไหนไปด้วยกันนะครับผมกินไหนกินนั่นเล่นไหนเล่นนั่นนะครับผมแล้วจับมานอนห้องเดียวกันได้ไหมสักพักหนึ่งเพื่อจะช่วยลูกเราโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปไปต้องไปบำบัดแล้วก็สามารถที่จะเลิกได้นะครับผมอย่างอื่นจะไม่สำเร็จได้เลยถ้าทุกคนไม่ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยโดยหนึ่งคนเนี่ยดูแลห้าครอบครัวเนี่ยนะครับผมพี่น้องอสมนะครับผมทุกคนทุกคน ไม่กลัวเลยที่ว่าที่ที่จะไปเผชิญกับปัญหาอะไรนะครับทุกคน ทุกคนพร้อมที่ที่ที่จะช่วยกันทำนะครับพอพอทำแล้วทุกคนเนี่ย ได้รับรอยยิ้มก็กลับมาทุกคนแล้วทุกคนรู้สึกภูมิใจพอคนที่หนึ่งเลิกนะครับคนคนนี้ก็ก็จะยิ้มนะครับพอคนที่สองเลิกคนนี้ก็ได้ยิ้มนะครับผมจนเลิกครบทั้งเก้าคนเนี่ย อสมแล้วก็หนึ่งต่อห้าเนี่ยก็ยิ้มก็ก็เกิดความรอยยิ้มแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจนะครับด้วยการแข่งกันทำความดีครับ
ก็คือเรื่องของ การจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินก็คือหนึ่งคนดูแลห้าหลังคาเรือนนะคะแล้วก็เรื่องของ ยี่สิบห้าตาสับปะรดนะคะซึ่งกลุ่มพวกนี้ค่ะก็จะมีความสำคัญเพราะว่าจะเป็นคนที่คอยสอดส่องนะคะดูแลละแวกบ้านที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าการที่จะให้ผู้นำหรือหน่วยงานโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยเข้ามาดูแลเนี่ยคิดว่ายากมากนะคะเพราะเราดูแลเนี่ยประมาณ ห้าพัน หกพัน หลังคาเรือนเนี้ยนะคะมันก็คือจะไม่ครอบคลุมนะคะก็คือเราก็คือจะตีวงให้แคบลงมาก็คือหนึ่งคนดูแลห้าหลังคาเรือนนะคะซึ่งหนึ่งคนดูแลห้าหลังคาเรือนเนี่ยก็คือจะประกอบด้วยหนึ่งผู้นำนะคะส่วนของอสมนะคะแล้วก็จิตอาสานะคะหรือว่าในละแวกบ้านที่ทุกคนให้ความเคารพหรือนับถืออะค่ะ คนที่เราไป ไปบำบัดนะคะแล้วกลับมานะคะคือเราไม่ได้เป็นพอบำบัดเสร็จเราก็ไม่ได้ปล่อยเขาแบบทิ้งไปเลยไม่สนใจหรือดูแลต่อแต่อันนี้พอไปบำบัดเสร็จกลับมาปุ๊บเราหางานทำรองรับให้เขานะคะเพื่อเป็นการแก้ปัญหาว่ากลับมาปุ๊บมีงานรองรับปุ๊บ ท่านมีอาชีพมีรายได้ท่านก็อาจจะไม่ไปยุ่งกับยาเสพติดแต่ถ้าเกิดสมมติว่าท่านกลับมาปุ๊บทางชุมชนไม่มีการดูแลหรือให้ความช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะทำให้คนที่ ที่บำบัดแล้วนะคะกลับไปติดอีกอะค่ะพอกลับมาปุ๊บเนี่ยคือหนึ่งต้องเป็นหน้าที่ของผู้นำนะในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะอาจจะต้องมีการอาจพูดให้ชาวบ้านหรือชุมชนนะคะเข้าใจว่าเขาไปกลับมาเขาไปบำบัดมาแล้วแล้วเขากลับมากลับมาแล้วปุ๊บไม่ใช่ว่าเขาจะไปยุ่งเกี่ยวอีกเพราะว่าหลังจากกลับมาปุ๊บเนี่ยเราต้องมีการติดตามนะคะเพื่อรองรับว่าหลังจากที่ท่านไปบำบัดเสร็จแล้วเนี่ยท่านกลับมาท่านติดหรือเปล่าหลังจากบำบัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีมาตรการก็คือหนึ่งพอกลับมาจากบำบัดเสร็จเนี่ยเราจะมีการตรวจปัสสาวะเพื่อดูว่าท่านไปยุ่งเกี่ยวหรือเปล่าภายในเดือนแรกเนี่ยเราอาจจะตรวจสักสามครั้งนะคะมันก็จะมีสามครั้งสองครั้งหนึ่งครั้งไล่ไปเรื่อยๆนะคะก็คืออพอพอเราแต่เวลาการตรวจเนี่ยเราก็ไม่คือไม่ได้ให้เจ้าตัวที่บำบัดอะค่ะรู้ตัวคือเราสุ่มตรวจนะคะก็เป็นการยืนยันกับสังคมอีกส่วนหนึ่งว่าอ่ะเขากลับมาแล้วนะเรามีมาตรการอย่างนี้แล้วเราก็มีการพูดให้ชาวบ้านหรือ ชุมชนเข้าใจว่าเออคนที่ติดแล้วไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องติดตลอดไปเขาก็มีโอกาสที่จะเลิกได้อะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อที่ที่ที่มันที่มันประสบความสำเร็จก็คือทุกคนให้ความร่วมมือครับจากความภาคภูมิใจเนี่ยครับคือหนึ่งเราคืนคนดีสู่สังคมห้างานให้น้องทำนะครับผมอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับแล้วหมู่บ้านเราเนี่ยได้เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับผมได้หมู่บ้านบ้านสวยเมืองสุขนะครับหมู่บ้านประชาธิปไตยดีเด่นประจำจังหวัดครับผมอยากให้ภาครัฐเนี่ยนะครับมา ส่งเสริมคนดีนะครับส่งเสริมคนดีในนี้ก็คือหนึ่งคนนี้ดีดีในด้านต่างๆเนี่ยมันควรจะมีใบประกาศให้ให้กับคนดีนะครับผมเดือนละหนึ่งคนต่อหนึ่งตำบลหรือหนึ่งหมู่บ้านอะไรก็ได้นะครับโดยที่ไปมอบที่อำเภอเช่นเข้าประชุมอำเภอประชุมประจำเดือนเนี่ยก็เอาคนนี้ไปมอบว่าเออเขาได้ได้เกียรติบัตรมาหนึ่งใบนะครับแล้วเกียรติบัตรที่ที่จะมอบเนี่ยควรจะใส่กรอบให้ดีนะครับแล้วก็ข้องบประมาณอีกนิดนึงนะครับโดยการทำป้ายไวนิลเพื่อที่จะเอามาปักเอามาโชว์ในใจกลางของหมู่บ้านว่าคนนี้ได้ทำความดีแล้วมีมีป้ายได้ได้รับ เกียรติบัตรมีอะไรที่เชิดชูทำให้สังคมเนี่ยได้รู้ถ้าเดือนเดือนละหนึ่งคนต่อหนึ่งหมู่บ้านก็ในในในครอบครัวเขาเนี่ยอาจจะมีห้าคนเจ็ดคนสิบคนนะครับผมแต่ถ้าสิบสองเดือนเนี่ยมันก็จะได้จำนวนประชากรที่เยอะแล้วก็มีเป็นต้นแบบที่ดีนะครับสังคมจะได้เห็นครับ